เข้ารอบ 8 เรียบร้อยครับกิเลนผยองของเรา สุดยอดครับผมเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างกับเมืองทองของเราติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ครับ เอาละผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะสวัสดีสวัสดีเช่นเคยต้อนรับเข้าสู่ Football Today นะครับอ่ะซึ่งวันนี้เราก็มาพูดถึงเมืองทอง เมื่อวานกันสักนิดนึงนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยกิเลนผยองมีโปรแกรมในฟุตบอลช้าง FA นะฮะที่ต้องออกไปเยือนทางด้านทรูแบงคอกอีกแล้วหลังจากที่เมื่อปลายสัปดาห์เนี่ยนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเจอกันในฟุตบอลลีกนะครับซึ่งเราก็แพ้มา 2-1 เนาะนะครับซึ่งในวันนี้นะฮะ มีโปรแกรมเจอกันนะครับซึ่งรายชื่อที่จีโน่จัดมาก็คือต่างจากแมตช์ลีกนะเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันกลับมาช่างพอสมควรแล้วนะครับเสาตัวเป็นกิตติพงศ์นะครับมีจองอึนนะครับโอตาคานอฟ ยืนเป็นเซนเตอร์นะครับโดยมีทางด้านสตราลนะครับ ซึ่งจากแผนการเล่นเนี่ยดูเหมือนจะยืนเป็นหลัง3นะฮะแล้วก็จะมีสรวิทย์พานทองนะครับตรงกลางนะฮะมีคณะคำยกพิชัยอุทรานะครับปรเมศ อาจวิไลเนาะแล้วก็เหมือนจะใช้วิงเป็นโรบักกับทางด้านกรวิทย์นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นลอเรนเซนนะครับก็คือเมวินนะซึ่งมันก็ยืนหลังเหมือนจะ3นี่แหละนะครับซึ่งตอนแรกเห็นกิตติพงษ์มาก็ใจหวั่นแล้วนะฮะ พูดตรงๆแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเล่นได้ดีทุกคนเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยเมืองทองก็เหนือกว่าซะส่วนใหญ่แต่ว่าโอกาสจบกลายเป็นทำกันไม่ได้ไปเองจริงๆก็น่าจะนำแต่ครึ่งแรกแล้วนะฮะแต่พอไม่ได้เนี่ยพอครึ่งหลังมันก็เริ่มกดดันกันขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเกมในครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกว่า ทั้งสองทีมครึ่งแรกเนี่ยหนักเลยก็คือแบงคอกก็ไม่ได้เร่งเลยเมืองทองช่วงแรกดูจะเอาแต่พอ ทำไม่ได้เองก็เลยเหมือนกลายเป็นเดินเล่นกันทั้งคู่ไปเลยในครึ่งแรกนะฮะพอครึ่งหลังเนี่ยทางด้านแบงคอกโค้ชแบนก็พยายามแก้เกมเนาะเมืองทองโค้ชจิโน่เองก็พยายามเคลื่อนบอลให้เร็วขึ้นมันก็ดูมีจังหวะมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบ โดดเด่นเป็นแมตช์บิ๊กแมตช์จริงๆนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับในฟุตบอลถ้วย ในรอบ16นี้นะครับ ก็จบ 0-0 ไปในช่วง90นาทีนะก็เลยต่อเวลาไปอีก30นาทีนะครับครึ่งละ15นะ15แรกเนี่ย มีประตูเลยนะครับ15แรกมีประตูเลยซึ่งมี2ประตูด้วยนะครับเป็นทางด้านของ เมืองทองนำก่อนนะครับนาที97นะครับลูกนี้ต้องชมเมลวินนะเมลวินเนี่ยล็อกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเข้าไปแล้วไป ยังไงไม่รู้บอลกระเด้งมาเข้าทางธีรพัฒน์นะฮะธีรพัฒน์ก็ยิงเข้าไปแต่ไม่ใช่ธีรพัฒน์เหล่าบุตรนะอีกธีรพัฒน์หนึ่งนะครับอายุ20ปีนะเป็นอะคาเดมี่ของเรานะครับโอ้ทำได้ดีมากซึ่งธีรพัฒน์เนี่ยตามข่าวเหมือนจะเจ็บมานานใช่ไหมฮะแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วทำได้ดีมากๆนะตั้งแต่ลงเล่นมาเป็นตัวสำรองมาหลายนัดก็เล่นได้ดีมาตลอดนะครับทั้งในลีกเนาะก็ได้ลง2นัดแล้วมั้งครับเล่นดี ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้อาจจะเหวอหวาอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานเนาะก็ถือว่าเข้ากับพี่ได้ดีนะครับก็ยิงด้วยนะครับแบบนี้ยิงสวยด้วยนะครับแต่นั้นก็โดนตีเสมอจาก แป๊บหนึ่งนะครับนาทีที่104นะครับ <coughs> ก็โดนตีเสมอนะครับจากลุงรัตนะครับภูมิจันทึกนะครับ ยิงสวยมากครับลูกนี้ต้องยอมกิติพงศ์เอาไม่อยู่ความสามารถไม่ถึงครับกิติพงศ์เรา หลังจากนั้นก็จบ15นาทีแรกไปนะครับแล้วก็มาได้ประตูแซงนำนะนาทีที่118นะลูกนี้ก็เป็น ธีรพัฒน์นะครับจ่ายให้กับทางด้านปิยนัทนะครับซึ่งเบอร์36เนี่ยตอนลงมาเนี่ยผมก็ถอนหายใจแล้วก็ไม่เอาอะไรกับมันแล้วจริงๆนะครับแต่วันนี้ assist นะครับเปิดตัดให้ปรเมศแล้วตวัดยิงแบบสุดสวยเลยนะครับ อิชิมาดูนะแบบนี้นะครับตัวจริงได้แล้วนะครับแพทริกเจ็บด้วยนะครับ ก็ยิงสวยมากครับปรเมศนาทีที่118นะแซง 2-1 นะครับผม แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ก็เป็นเมืองทองเนี่ย บุกเอาชนะถึงถิ่นนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงแมตช์นี้กันสักนิดนึงนะครับ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ย เล่นดี ที่สุดเลยเมืองทองเรา อันนี้ไม่ได้อวยแต่พูดตามตรงว่าเล่นดีเกินคาดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังจังหวะจบมันก็ยังดูเก๊ๆกลางๆไปหน่อยนะครับก็จะต้องเป็นอีกหนึ่งจุดที่ก็ต้องไปปรับกันนะครับ อ่ะดู stat หลังเกมนิดนึง stat ไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเจาะแต่ละคนกันนิดนึงนะคนที่ผมอยากจะชมจริงๆเลยในส่วนตัวผมนะ ก็คือวันนี้เนี่ย ต้องชม ลอเรนเซนก็คือเมวินนะไอเมวินนี่แหละนะครับซึ่งตอนแรกดูมาก็ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะตอนยืมตัวมาในเลก2นะฮะหลังจากนั้นดีขึ้นมาเรื่อยๆครับจังหวะดีกว่าโรบักไปแล้วฮะสไตล์เนื่องจากอาจจะด้วยประสบการณ์เขาเนาะแล้วก็ ความสามารถที่มันมีอยู่แล้วแล้วก็ความเร็วอีกนะครับซึ่งแบบนี้ทำให้เห็นว่าแบกเลยนะครับในแผงรุกนะฮะ คือ จังหวะกระชากแล้วจังหวะสับนี่สวยงาม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นดีมากๆเลยนะครับในเกมนี้เนาะ ส่วนปรเมศก็อาจจะเล่นไม่ได้ดีแต่ยามที่ต้องการก็มาให้ตลอดจริงๆนะครับปรเมศหายเวลาแมตช์นี้นะฮะโอ้ทำได้ดีมากสำหรับลูกยิงแล้วก็ ลูกเดียวแล้วก็ปิดเลยแล้วก็ชนะเลยนะครับแล้วก็ธีรพัฒน์ฮะไม่ชมไม่ได้ฮะสำหรับไอ้หนุ่มคนนี้นะฮะ20 ปีเท่านั้น เล่นดีครับสไตล์บอลก็ดูดีเลย ในแนววิรเทพแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องพิเศษเขาเรียกว่าต้องพิสูจน์อีกเยอะนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เล่นดีในวันนี้นะครับ เซนเตอร์ดีทั้งคู่นะครับจองอึนกับโอตาคานอฟยกย่องครับวันนี้เล่นดีมากๆนะครับก็ไม่ได้มีหลุดอะไรที่แบบน่าเกลียดนะครับอาจจะมีลูกนึงแต่ว่ากิติพงษ์เซฟได้ที่มันโอตาคานอฟเหมือนเช็คลายพลาดนะแล้วโดนแทงนะครับ แต่โชคดียังเซฟได้อยู่นะครับแล้วก็กิติพงษ์ก็เล่นดีครับวันนี้ก็ถือว่าดีเกือบทุกคนนะแต่ก็จะมีเด่นๆอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับติดตามรอบต่อไปนะครับก็ลีกก็ไม่ต้องเอาอะไรละเอาถ้วยนี้นี่แหละนะครับเมืองทองเราติดตามต่อไปด้วยนะครับไลค์แชร์ subscribe เช่นเดิมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันดูวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ